เอาละครับกลับมารีวิวกันต่อนะครับผมในซีรีส์ซากุระมาถึงคิวของกระบอกนี้นะฮะ AK Submod นั่นเองนะครับผมกระบอกนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของ power นะฮะแต่ค่อนข้างจะยิงยากพอสมควร นะ และความโดดเด่นของซีรีส์นี้ไม่หมดเพียงเท่าที่ย้อมสีนะเพราะมันมีอะไรที่โดดเด่นกว่าตรงที่ว่า มันถูกย้อมสียันวิถีกระสุนเลยทีเดียวนะแต่ถ้าปิดเอฟเฟกต์ก็ไม่เห็นนะจ๊ะ เราละในคลิป video นี้เราจะนำพา AK Submod มาเล่นกัน เปลี่ยนฉายานะฮะผมจะปืนมันมีความโดดเด่นตรงนี้เรื่องของยิงแรงแต่จะยิงยากแล้วก็ยิงช้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมจะใส่ฉายาสไน4เพื่อให้ปืนเนี่ยแรงขึ้นไปอีก และยิงช้าขึ้นไปอีก เพราะงั้นการบิ้วปืนมาแบบนี้จะทำให้ เราไม่เหมาะกับการไปบวก ไปปะทะสักเท่าไหร่ ยิงหลอยทำ damage แรงๆหนักๆโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้ยเหี้ยเต็มนะ ซ้ายซ้าย
อ้าวเฮ้ยอยู่ข้างหน้าตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยซ้ายโอ้โห
ไปชิดเกินไป บอทัน ดันดีกว่าดันดีกว่า ถ้าเอ๋เอ้ยอย่าโอ้โหโดนล้าไปซะก่อนกำลังเล็งบรรจง ระเบิดลูกนี้มาสคิวอย่างแน่นอนอ่ะ อ้าวไม่มีคิวโผล่มาเลย mass kill แล้ว โอ้โหตัวกระพริบโอ้
ตัวกระพริบเยอะเยอะ
เราไปยิงกันหน้าบ้าน มันตายมันเกิดใหม่มันตายมันเกิดใหม่
ยิงในบ้านเลยเมื่อกี้
โอ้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  โอ้โหยิงไม่ทัน
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้โหคิด100 เมตรใช่ โอ้ my god
Help me มันออยู่ในฐานนะพี่ ฐานกลางมันอะ
ทำไรอะทศ
เขารีวิวอยู่ไม่มาเล่นไหมล่ะ
อ๋อโอเคตามสบายบ๊ายบาย
ไปไหน
ก็ทศรีวิวอยู่เขาไม่อยากกวน
ไม่ก็มา รีวิวเช ไม่ต้องมาเล่นด้วยสิ
บ๊ายบาย
มึงจะไปไหน
<laughs> เขาจะไปดูยมทูต
ไอสัตว์
เดี๋ยวมาพูด
มึงอย่าทิ้งกูไปดูเมะมึงมาเล่นเดี๋ยวนี้เลย
ไม่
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 กูจะไป ควักไส้ตุ๊กตาแมวน้ำออก
ไม่เป็นไร
ซ้ายเข้า
ไม่ทำหรอก
อีดี
เคลียร์ละซ้ายเคลียร์ละ
มึงมาทำคลิป
ขวา
ซ้ายอเยอะมากอ่ะ
เร็ว
คนเล่นตั้งเยอะตั้งแยะ
ขวาเข้าขวาเข้าขวาเข้า
ซีรีส์ซากุระใส่ไปแล้วมาทำรีวิวเร็ว ใช่ป่ะมีดิของดิมี่อ่ะ แล้วเข้าไปดูวันหลัง
เออ
Come on
โอ้โหระเบิดโอ้โห
อ้าวชิบหายปลาติด โอ้โหออกมาเต็มเลย ปืนมันลั่นช้านะฮะเห็นยิงตึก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 แต่ลั่นช้าค่อนข้างลั่นช้านะฮะ
ปาดรถไฟออกมา
รอยิงทำ damage ดีกว่าฮะโอ้ย2 เม็ดล่วง
เฮ้ยโอ้โหรถไฟแต่รถไฟฝั่งมันอะ
โอ้โหเจ็บเจ็บ
เรียบร้อย
โอ้โดนไปเม็ดแล้วโดนไปเม็ดแล้ว
โอ้กลางกลาง
เออ ปืนพกสังหาร
อื้อหือเจอคริสเซอร์เพน
เสือเพ่นเสือเพ่น
เซอร์เพนนะ
เสือเพ่น ซีรีส์ใหม่เสือเพ่น
จะจบแล้ว
โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ
โอ้เจอคริสยิงย้ำ100 เมตร
โอ้ย ฮ่าฮ่า โอ้โห สกอร์ เลยถอยมากไปหาห้องใหม่ดีกว่าเบื่อเอ็มเตียแล้ว
หาใหม่หาใหม่
หาใหม่
ไม่รีวิวสไนอ่ะ จะได้เล่นหมดสไน
ก็ยังรีวิวไม่เสร็จเลย นี่ห้องนี้ห้องนี้มา
Headhunter วะล่ะพี่
ไม่เอาแล้วห้องแล้วมา
เอา AK ไปยิง Headhunter คริสได้ไงดีอ่ะ
ว่าไปแล้ว
เฮ้ย หนุกจะตาย
ปืนก็ยิงช้า damage ปืนจะไม่มีผลเชี่ยอะไรในโหมดนั้นเลย นี่ มันเลยมันเลย
จัดอะไรก่อนพี่ไอ้ไป
โอ้ยโอ้ยเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
Let's go
โอ้ยยิงทะลุก็เจ็บอ้าวชิบหายโดนเพื่อนรับไปแล้ว ตุ้ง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  ทำไมชินิเพี้ยวจัง เออเฮ้ยโดดไม่เคยจะขึ้นกับเขาเลย
<laughs> โดน
โอ้โหยิงอัดตัวพังครับอัดตัวพัง เออ มันเฟี้ยวตรงนี้ว่าเวลายิงแล้วมันเป็นสีฟุ้งฟริ้งนั่นแหละ
ปล้นปืนพี่ไอ้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวไม่เข้าเกมไหมยังอ่ะ
อัปเดตอยู่
อัปเดต ค่าแท็กซี่กี่บาทดิเม่
200
200โอ้โห โอ้โห
กลางเยอะกลางเยอะไซส์หนึ่ง
โอ้ออกออกขวาขวา
ขวาเข้าแล้วขวาเข้า
อือหือ
บนฐานบนฐานบนฐาน
โอ้กระสุนหมดบ้าเฮ้ยอย่าหันมาอย่าหันมาอย่าหันมา เฮ้ย เฮ้ย เอาไป Reload
อือหือ
ยังเนียนอยู่
เนียนปลาโปะควันแล้วเนียน
โอ้ เสียเปรียบเสียเปรียบเสียเปรียบ อี เดินแบบนี้ เข้าวิถีกระสุนปืนครับ
โอ้โหคิด
โอ้โหโอ้โห damage damage อุ้ยอุ้ย อุ้ยเจ็บจี๊ด
สไนอยู่ข้างบนแล้วก็
เอ้ย ยังได้อีกตัว
ปืนกล
ไอ้ครี เทคนิคการยิง ไม่มีคลิกย้ำๆอย่ายิงค้าง จบ ยิงทีละนัดปืนถีบเยอะเนี่ยฮะ damage เอาให้มันแรงๆเอายิงให้โดนพอนะฮะไม่ต้องรีบร้อน เออ
เฮ้ยโอ้โหขวามีดมาแล้ว
เออต้องลองเออ
เกอร์ระวังหลัง ซ้ายขวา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 เกอร์
โอ้กด F ผ่านรอบทาง
โอ้โห
เออ โอ
กูยิงอันไต้แม็ก
ถ้าเดิน
ยยิง
อยู่บ้าง
ยิงแล้วปืนจะ
ไม่ทันเขา
เฮีย
สายนะครับ
ยิงไม่ทันเขาจริงๆครับเฮ้ยนี่กูยิงที่หนึ่งเลยเนี่ย
โอ้
โอ้แย่ใช้ไม่ได้
ยิงกันได้ที่หนึ่ง
ใช้ไม่ได้ โอ้ยอ่ะ
ระวังมีดด้วยนะ
โอ้โหประชิดเลยอือหือ เปลี่ยน feel กันบ้างดีกว่า
บอกให้กูระวังปืนเดี๋ยว
<laughs>
โอ้โหเห็นตัว ไม่ทันนะ
เมื่อกี้มีดเขานั่งรอเลย
โอ้โหเยอะเยอะเยอะอือหืออือหืออือหือไม่ตายเลยเป็นซากให้คนอื่นเขาเก็บ เฮ้ย
ลองเล่นอันติแม็กดูเฮีย
ไปใครปีนวะน่ะ
โอ้โห
เกอร์
โอ้ โอ้ ลองโอ้ อืม
ไปก่อม็อบกันหรือไง โอ้โห
อยู่ในบ้าน
โอ้โหไอ้เกือบโดนชอแล้ว ในบ้านเพียบเลย
อืมไม่ออกนอกบ้านเลย
ออกมาแล้วตัวนึง
ในบ้านเพียบเลยนะครับ
กลางกลางกลาง เรามีดเหล่าเพื่อนแล้ว
โอ้โหเห็นชื่อแดงหลายตัวเลย อืม
ขวาออกขวาออกสองตัว
การไล่ยิงคนแล้วแม็กหมดกระทันหันนี่เป็นอะไรที่เหี้ยมากๆนะครับ
โอ้ ปืนนี้ไม่เหมาะกับการบวกเป็นอย่างยิ่ง ควรจะหาจุดหลอยนะครับ การเอา AK Submod มาบวกเป็นอะไรที่ไม่ work เป็นอย่างยิ่ง ความเร็วในการลั่นกระสุนมันช้ามากเมื่อเทียบกับปืนอื่น
อุ๊ย เสียงดังจึ๊ก
นี่แล้วก็ลัดไม่ทันคนอื่นเขายิงเร็วกว่านะครับ ลัดไม่ทันแบบจริงจัง โอ้บวกหลุด
เฮียเล่นแต่ละปืนกูเล่นอัลติแม็กอย่างเงี้ย
โอ้ โอเคครับคุณผู้ชมก็พอปากหอมคอนะครับกับAK Submod กระบอกนี้ ก็เอาจริงแล้ว AK Submod ก็ ถึงแม้ว่าประสิทธิภาพของปืนจะสูงนะฮะแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือยิงยากแล้วก็ ในเรื่องของ การควบคุมปืนเนี่ยก็ค่อนข้างยาก และอีกอย่างหนึ่งก็คือลั่นช้ามากนะแล้วยิ่งเราใส่ฉายาให้มันแรงขึ้นด้วยนี่ก็ลั่นช้ายิ่งถ้าสมมติว่าเราใส่ฉายาให้มันลั่นเร็วเนี่ย อาจจะอุดข้อเสียได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะ ไปเพิ่มความลำบากในการควบคุมปืนอีกที ก็ยังไม่ใช่ปืนทางเลือกที่ดีนะถ้าถามมันจริง LG ก็น่าเล่นกว่า หรือคิดวีก็น่าเล่นกว่านะครับเอาละเจอกันต่อในคลิป video หน้านะครับผมสำหรับคลิป video หน้าก็ยังคงอยู่ในช่วงของรีวิวในซีรีส์ซากุระกันเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมติดตาม subscribe channel กันไว้ด้วยล่ะแล้วเจอกันในคลิป video หน้าครับสวัสดีครับ bye.